ค่ะวันนี้เราจะมา อาหารปลาไปให้ ปลากันนะคะแต่วันนี้วันเกิดน้องไมมี่ค่ะเราไปเอาให้กันเลยนะคะไป
สลับกันถือเดินช้าๆพี่ใหม่ไม่ต้องเร็ว สลับกันถือค่ะ สลับกันถือค่ะลูกแม่ทัดถ่ายอยู่ พี่ใหม่ไปช่วยพี่
มีหลายด้วยค่ะ หลาย
อยู่ที่สวนสมเด็จนะคะ วันนี้เราจะไปให้อาหารปลากันโอ้โหดูความพยายามมาก พยายามมากเลยค่ะ ไม่ใช่เบาๆนะคะนั่นสำหรับเด็กก็คือก็หนักอยู่พอสมควร แต่ว่าก็ด้วยความตั้งใจที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะถือเองนะคะไม่ให้คุณแม่ถือให้นะคะ อันนี้ความตั้งใจมากเลยนะคะ อีกไกลอยู่ค่ะ
ก็ต้องถือ
ช่วยกันค่ะช่วยกัน เก่งมากเลยค่ะโอ้โห โอ้โหเก่งจังเลย อุ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย อุ้ยตั้งใจมากเลยสำหรับเด็กตัวเล็กๆนี่ก็คือ หนักอยู่นะคะหนักพอสมควร แต่ว่าเพิ่นก็มีความอดทนเพิ่น อยากถือมาให้ปลาเองนะคะเพิ่นอยากทำบุญเนาะ อันนี้แบ่งมันเป็นสอบใหญ่นะคะแบ่งมาครึ่งหนึ่งค่ะ โอ้โหแข็งแรงมากเลยค่ะ พี่ใหม่ช่วยพี่หน่อยแล้ว โอ้โหแข็งแรงมากเลยค่ะ
ตอนไว้อยู่ค่ะ
อ๋อไมมิ้นอดทนไว้อยู่ค่ะ ไมมิ้นไม่ให้ช่วยเลยใช่ไหมคะ ไมมิ้นไม่ให้ช่วยเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยสุดยอดมากเลยนะคะ เนี่ยกำลังจะนำอาหารไปให้ปลานะคะ
นี่
ไปแบบตั้งใจมากเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลย ข้างๆทางก็มีเห็ดออกนะคะ แต่มันกินไม่ได้หรอกมันเป็นเห็ด
เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อ กินไม่ได้โอ้โหตั้งใจมากเลยนะคะนี่สอบใหญ่อยู่นะคะนี่ หนักพอสมควรนะคะ หนักนิดเดียวเลยเหรอคะโอ้ เก่งมากเลย
เยอะ
นี่โอ้โหสองสาวนะคะ สุดยอดมากเลย โอ้โหดูหน้าไม่เหนื่อยเลยค่ะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เรามาถึงสะพานแล้วนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะทุกคนเด็กๆตั้งใจมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นไม้ค่ะ เดินได้ด้วยค่ะ
เก่ง
นะคะ
ค่ะ สวยนะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
นี่ ไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะนั่นไงแม่ที่มัน
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ปลานะคะ อันนั้นเต่า
นี่แหละเดี๋ยวเราจะเอามาให้มันนี่แหละ
เอาไปให้ตรงนู้นนะ
โอเค ค่ะ
เพราะมัน
โอเค
มาเยอะ
โอเคค่ะ